เอาแล้วเอา ประมาณสองโลกว่านะคะ ดูมือของลุงนะคะ นี่เลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสายรุ้งอาข่านะคะอุดุธรรมะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ คลิปนี้ลุงก็จะมาปลูกผักนะคะ มา รอบนี้มาปลูกผักนี้นะคะ เป็นผักกาด ผักกาดเขียวค่ะ เขียวน้อยนะคะ ก็ลุงมาปลูก เลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เหมือนกับว่าฝนจะตกนะคะ ลุงปลูกผักทีไรฝนก็จะมาทุกทุกครั้งเลย <laughs> รู้สึกว่า จะมาปลูกที่นี่นะคะ ลุงก็เตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวลุงก็จะมาขุดดินให้มันพ่นดินให้มันนิดนึงค่ะ โรยไปเลยนะคะ ลุงก็โรยไว้อย่างนี้นะคะ ค่ะก็ปลูกไปแล้วนะคะสามทอดนะคะหนึ่งสองสามนะ เอาแล้วเอาแล้วฝนตกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ฝนตกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราก็มากินข้าวพร้อมกันนะคะ มี เมนูนะคะ มีกะหล่ำปีนะคะ เดี๋ยวจะไปผัดนะคะ แล้วก็ปลานิลอันนี้คือ ไม่ได้ซื้อมานะคะ นี่คือตกมาได้ค่ะ เป็นปลาหมายธรรมชาตินะคะ คือหนักมากเลยนะคะ ไม่เคยเจอปลานิลที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะ อันนี้คือประมาณสองโลกว่านะคะ ใหญ่มากเลยอ่ะดูค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทอดนะคะ จะมาทอดแล้วก็มาทำน้ำจิ้มนะคะ มาจิ้มแล้วก็กินนะคะ อันนี้ก็หมักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีแค่เกลือกับรสดีกับพริกไทยนะคะ หมักไว้ตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนเอากลับมาก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็หมักไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ไปทอดเลยนะคะ เนื้อหมูนะคะ อันนี้ก็เป็นกระเทียมกับพริกขั่วหอมนะคะ ตำแล้วก็ใส่ค่ะ ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ผงชูรสค่ะ ตามด้วยรสดีนะคะ รสดีอากาศชื้นมันก็เลยเป็นก้อนๆนิดหน่อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เราก็มาเติมน้ำมันนะคะ ทอดปลานิลค่ะ ต้องใช้น้ำมันเยอะนะคะ เพราะว่าปลานิลมันใหญ่ค่ะ หมดขวดเลย ไม่รู้ว่าพอหรือเปล่า จะลงไปแล้วนะคะ ตอนนี้ตอนนี้เราก็มาทำน้ำจิ้มรอกันเลยนะคะ จิ้มกับปลานิลนะคะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มสุกรุ้งเลยนะคะ ว่าจะออกมาเป็นยังไง ส่วนผสมเดี๋ยวรุ้งจะบอกให้นะคะ ตอนนี้เรามีกระเทียมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมา ซอยอันนี้นะคะ หอมแดง มะนาว ผักชีฝรั่งนะคะ โอเค ใส่กระเทียมค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ พริกค่ะ อันนี้คือพริกขั่วหอมนะคะ ลุงก็จะทำไว้อย่างนี้กินนะคะ
เห็นป่ะเป็นไหม
เติมผักชีฝรั่งนะคะ ตามด้วยหอมแดงค่ะ บีบมะนาว อุ้ย หอมกลิ่นมะนาว ตอนนี้ไม่ค่อยมีน้ำเลยอะ่ะ เป็นมะนาวที่กินเนื้อ
เยอะจ้ะ
น้ำปลานะคะ น้ำปลาสองช้อนโต๊ะค่ะ ผงชูรส โอเค แล้วก็เพิ่มอันนี้นิดหน่อยนะคะรสดีค่ะ
ปลานิลค่ะ พ่อจับปลาตัวใหญ่มาให้ใช่ไหม
แล้วก็กิน แล้วก็ก็กินมาก็กินข้าวแหละที่เป็นปลาดี
แบ่งให้พี่ตุ๊กตากินไหม
จะแบ่ง
แบ่งให้เหรอ
เออ
ทำไมน่ารักจังเลยอ่ะ
น่ารักหน่อย
ก็น่ารักหน่อย สวยไหมเนี่ย โอ้โห ระวังนะเลย
ติดกระทะ ติดกระทะไปเลยอ่ะ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวลุงก็จะเอาออกเลยค่ะ อาจจะลำบากอาจจะยากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันตัวใหญ่ค่ะ โอ้โหจังก็
ทำไมจานเล็กจังเลย
อันนี้จานใหญ่แล้วนะใหญ่สุดๆในบ้านแล้วนะจานนี้
จานใหญ่กลายเป็นจานเล็กเลยเนาะ
อืม
ไม่มีใครเข้ามา เลยเลย
นี่เลยนะคะ ปลานิลของเราค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็มีน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มโห เห็นแล้วก็น้ำลายไหลเลยอ่ะ เดี๋ยวจะมาจิ้มกับปลาแล้วก็ ปลานี่คือจานคือใหญ่สุดในบ้านแล้วนะคะ ดูค่ะ ดูมือของลุงนะคะ ใหญ่ขนาดไหนค่ะ นี่ค่ะเลย ก็เดี๋ยวหันก็ต้องผมอย่างนี้ <laughs> ต้องกินอย่างนี้นะคะนี่ เพราะว่าจานไม่พอเดี๋ยวต้องเอาจานนี้จะมาลองดีกว่าไหมนะคะ ก็มากินข้าวด้วยกันนะคะ เดี๋ยวลุงจะมาชิมให้ดูเลยนะคะ จะมาจิ้มกับน้ำจิ้มค่ะ เนื้อเน้นๆนะคะ
อืม
เนื้อปลาสดๆจากไหมธรรมชาติค่ะ
อืม
เอา
นี่เลย
แม่ไม่ใช่
ธรรมชาติ
ค่ะ
ปลาตัวใหญ่ลงไปปลาเล่นตัวใหญ่
เอามาเอามา เอ้ย
ใช่ใช่ใช่จริง
อืมกัน
นี่เลยนะคะ
เอารู้จุดตลก
อืม น้ำจิ้ม
เออต้องมา
อร่อยมากค่ะ
ต้องมาจะได้กินเหรอ
ๆไม่เคย เอาจริง
อืม
ๆอร่อยไหมคะ
อร่อย
กินเยอะๆนะ
อืม
พี่ต้องการชอบไหม
เพราะว่าไหนก็น้ำพ่อบอกว่าเรา เราเรากินที่เราไม่ให้กินปลาไม่ใช่หรือ เราบอก
อืมอร่อย
ตอนนี้ลุงก็ขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ แล้วก็ขอตัวลาไปด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ